สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องวิไลให้โชคนะครับ มื้อนี้ทางช่องเฮา ครับมาพบ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ ก็ถือว่าแจ้งข่าวดีให้ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ มื้อนี้ทางช่องเฮาได้ตัวเลขมีที่มากับผู้ใหญ่ใจดี ครับทางสกลนครนะครับ ได้ส่งตัวเลขแนวทางมาฝากตอน เอฟ ซี นะครับ นะครับเป็นเลขวิ่งนะครับ เป็นเลขวิ่งครับมื้อนี้เสียมาฝากตอน เอฟ ซี สำหรับสายวิ่งสายแลนเฮานะครับ เป็นเลขมีที่มาเนาะครับของผู้ใหญ่ใจดีครับมาจากทั้ง เมืองสกลนครเฮานะครับ ว่าเป็นเลขวิ่งสิเป็นตัวใดนะครับ อ่าทั้ง สองเฮาก็ได้ พูดคุยกับเพิ่นแล้วว่า เพิ่นสิให้เลขวิ่งมาก่อนนะครับ พี่น้องครับให้เลขวิ่งมาก่อนแล้วก็ใกล้โค้งสุดท้าย เพิ่นสิให้แนวทางประกบคู่นะครับ พี่น้อง ครับในช่วงนี้กะ ฟ้าฝนกำลังตกพี่น้องเอ้ยออกไปทำคลิปกันยากนะครับ แต่กะมื้อนี้ พอดีโทรไปนะครับ ผู้ใหญ่ใจดีเพิ่นกะ โทรมาหาทางแอดกะว่าได้ตัวดีมาฝากนะครับ เลขของเพิ่นนะครับพี่น้องแนวทาง เข้ามาแล้วสิบงวดนะครับ สิบงวดแล้วนะครับ แล้วก็ถ้าเข้างวดที่สิมาคืองวดวันที่สิบหก มิถุนายนสองพันห้าร้อยหกสิบห้าที่จะถึงนี้ถ้าเข้างวดนี้ ก็สิเป็นงวดที่สิบเอ็ดนะครับ ครับสิบงวดยังบ่พลาดยังบ่หลุดนะครับสำหรับ สายวิ่งสายแลนของเพิ่นนะครับ อ่าหนึ่งสองตัวมาหนึ่งตัวนะครับบ่มีพลาด ถ้าเขาอีกงวด ที่สิมานี่ก็เป็นงวดที่สิบเอ็ดนะครับ อ่าเพื่อบ่เป็นการเสียเวลาเนาะครับเนาะ ครับทางแอดเฮาก็สิโชว์ตัวเลข มีที่มากับวิ่ง สายวิ่งสายแลนเฮานะครับ อ่า งวดประจำวันที่สิบหกมิถุนายนเนาะครับเนาะ ครับ เห็นกันบ่เนาะครับตัวเลขเข้า นี่นะครับ ครับ สิบหกมิถุนายนนะครับเลขมีที่มาวิ่งบนล่างเด้อพี่น้องเด้อ เจ็ดสี่นะครับ อ่าเจ็ดสี่เด้อพี่น้องเด้อ ครับ เอาแคปหน้าจอไว้เด้อครับเด้อครับ ตัวเลขมีที่มานะครับวิ่งบนล่างพี่น้องเจ็ดสี่ ก็น่าติดตามนะครับเพราะว่า เพิ่นว่าเขามาแล้วสิบงวดนะครับ ถ้าเขางวดที่สิมานี่เป็นงวดที่สิบเอ็ดพี่น้องนะครับเอา เอฟ ซี เขาแคปหน้าจอไว้ สำหรับเลขจับคู่นะครับล่อใกล้โค้งสุดท้ายพี่น้อง ทางช่องเฮา ก็สิติดตามตัวเลขแนวทางมาฝาก เอฟ ซี ทุกท่านนะครับช่องวิไลให้โชคเฮานะครับ ตอนนี้ก็เอาเลขวิ่งไปก่อนนะครับพี่น้องเนาะ ครับเอาเลขวิ่งไปพิจารณาพี่น้องมี ตัวเด็ดตัวดังในใจแล้วก็ลองเอาไปประกบคู่เบิ่งสะก่อนเพิ่นว่านะครับพี่น้อง สำหรับแนวทางเลขประกบคู่ ก็ใกล้โค้งสุดท้ายนะครับ เดี๋ยวทางเอฟทางสองเฮาสิมาหามาฝากตอน เอฟ ซี นะครับ ว่าเพิ่นสิให้ประกบคู่ให้มาตัวใดนะครับสำหรับ ตัวเลขมีที่มาจากทางเมืองสกลนครเฮานะครับ เอาแคปหน้าจอไว้ครับ เอฟ ซี ทุกท่านครับ เข้ามารับชมแล้ว นะครับแคปหน้าจอไว้นะครับตัวเลขมีที่มาวิ่งบนล่างเจ็ดสี่ครับ วิ่งไปที่เจ็ดกับสี่นะครับตัวเลขมีที่มานะครับเมื่อนี้ทางช่องวิไลให้โชคเฮาก็นำมาฝากเป็น เลขสายวิ่งสายแลนไปสักก่อนเนาะครับเนาะ ไก่โค้งสุดท้ายกับ เอฟ ซี ล่อติดตามล่อไปรุ่นตัวเลข เพิ่นสิประกบคู่ให้ตัวใดนะครับ ก็รอติดตามนะครับช่วยกดไลค์กดแชร์ทางช่องเฮาแล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือน อ่าเพื่อที่สิบ่ทราบบ่พลาดข่าวสารเนาะพี่น้องเนาะ ครับบ่พลาดข่าวสารเด็ดๆดังๆจากทางช่องเฮา ครับทางช่องก็เสนอเป็นเพียงแนวทางนะครับตัวเลขก็มีเขามีหลุดนะครับ อ่าแคปหน้าจอไว้ครับเจ็ดกับสี่นะครับวิ่งบนล่างนะครับเนาะอ่า ครับหลังจากพี่น้องเฮาเบิ่งตัวเลขแนวทางแล้วถ้ามักจะชอบโดนใจนะครับกับตัวเลขแนวทางของพี่ของน้องมีอยู่ในใจแล้วนะครับก็ลองไปจับเบิ่งไป จับคู่เบิ่งนะครับว่า ตัวเลขมีที่มานี่ สิมักสิโดนใจถือกับตัวเลขที่พี่น้องมีไว้ในใจแล้วก็ ครับเอาสามารถจับคู่ใดเนาะครับเนาะ อ่า เลขแค่สองตัวพี่น้องเจ็ดกับสี่เท่านั้นนะครับเนาะ เอาครับตอนนี้ก็พูดคุยกันไปสักก่อนนะครับเนาะเพราะว่าทางช่องเฮาก็ต้องเฮ็ดคลิปให้ได้แปดนาทีเนาะ นะครับต้องเฮ็ดคลิปได้ให้แปดนาที ครับตอนนี้เช้านี้ก็ทางช่องเฮาก็ยังบ่ทันได้เดินทางออกไปไสพี่น้องก็ยังอยู่ที่บ้านอยู่นะครับ ครับก็ยังอยู่ที่บ้านอยู่ อีกประมาณสายๆจักหน้อยนะครับ ก็พอดี อ่ามีผู้ใหญ่ตัวใจดีโทรเขามาหานั่นแหละครับพี่น้องก็เลยได้ พูดคุยกับเพิ่นนะครับตัวเลขมีที่มา เพิ่นก็ยังบ่ทันได้ออกนามเนาะเพิ่นว่าเพิ่นว่ากะ อ่าคนอยู่เมืองสกลเฮานี่แหละครับอืม คนอยู่เมืองสกล เพิ่นก็เลยว่าเอาตัววิ่งไปก่อนไปฝากตัว เอฟ ซี ก่อนว่าซั่นเพิ่นว่า นะครับใกล้โค้งสุดท้าย ครับเดี๋ยวเพิ่นสิประกบคู่ให้นะครับตัวเลขสิถูกใจโดนใจจังใดก็รอคอยติดตามนะครับทางช่องวิไลให้โชคเฮา สิติดตามแนวทางตัวเลขมีที่มามาฝากตอน เอฟ ซี นะครับ แล้วก็ สำหรับสายวิ่งสายแล่นเฮานั่นแหละครับก็คือผมบอกไปนะครับคือสิแคปหน้าจอไว้แล้วนะครับ เป็นตัวเลขสองตัวนะครับพี่น้อง มีเจ็ดกับสี่แค่นั้นนะครับ ก็น่าติดตามนะครับพี่น้องเฮา ถือว่าเลขบ่หลายตัวนะครับ ก็น่าติดตาม นะครับสำหรับพี่น้องเฮา และก็พี่น้องเฮาครับมักชอบจังใดถืกใจก็ ซอยให้กำลังใจทางช่องในเด้อครับเด้อครับช่วยกดไลค์กดแชร์ อ่าคลิปที่ผ่านมาครับพี่น้องเฮาก็ช่วยกดไลค์กดแชร์กับทางช่องขอกราบขอบคุณขอบคุณพี่น้องไปอย่างสูงนะครับ อ่าที่มีคอมเมนต์ดีๆนะครับ มาให้กำลังแรงใจทางแอดเฮาครับ แอดก็ขอกราบขอบคุณขอบคุณนะครับที่คอมเมนต์ดีๆ ครับมาให้กำลังแรงใจทางแอดนะครับ เพราะว่าที่ผ่านมา สองสาม มือขึ้นลังกะ แอดก็ได้ไปติดตามหลายสำนักหลายช่องนะครับไปนำกัน นะครับก็ พยายาม เอ่อ เสาะหาตัวเลขเด็ดๆดังๆมาฝาก เอฟ ซี ทุกท่านนะครับบ่ว่าสิถนนหนทางลำบากอะไปนะครับเพราะว่าใจมักทางนี้นะครับพี่น้องเข้า แล้วก็ขอบคุณขอบคุณทุกคอมเมนต์นะครับ ที่คอมเมนต์มาให้กำลังแรงใจทางช่องนะครับก็ขอกราบขอบคุณขอบคุณเป็นอย่างสูง นะครับ อ่ะก็ตัวเลขทางช่องเฮาก็เสนอเป็นเพียงแนวทาง บางคอมเมนต์กับคอมเมนต์มากะกับบ่ว่ากันเนาะครับเนาะ ความคิดเห็นเป็นส่วนต่างพวกผมก็น้อมรับ เพราะว่าพวกผมก็เสนออยู่ตลอดว่าเป็นเพียงแนวทางนะครับถ้ามักถ้าชอบก็ ติดตามถ้าบ่มักก็ผ่านนะครับสำหรับคอมเมนต์ก็มีหลายอย่างพี่น้องเฮาหน้าหน้าจิตตังมนุษย์โลกบ่ว่ากันนะครับเนาะ ผู้ดีก็ถือว่า ประเสริฐเลิศรู้นะครับเป็นคนมีความรู้มี บรรลุนิติภาวะนะครับ ที่มอบแต่สิ่งดีๆคอมเมนต์แต่สิ่งดีๆมา ให้ทางแอดเฮาก็ได้มีกำลังแรงใจ สำหรับคอมเมนต์ที่บ่ถูกใจก็บ่เป็นหยังนะครับถ้าท่านบ่ถูกใจก็ บ่ต้องติดตามนะครับบ่ต้อง อ่าเป็นหยังกันนะครับก็ถือว่าธรรมดาคนเฮา เกิดมารวมมนุษย์โลกก็มีความคิดเห็นแตกต่างกันไปนะครับก็บ่เป็นหยัง ทางช่องก็บ่ได้คือโสดโกรธเคียง เพราะว่าทางช่องก็เว้าเสมอเน้นย้ำเสมอว่าเสนอเป็นเพียงแนวทางนะครับถูกสำนักหลวงพ่อเพิ่นก็ให้มาเป็นเพียงแนวทาง ตัวเลขก็มีเขามีหลุดเป็นธรรมดานะครับเนาะ อ่าทุกสำนักอะที่เป็นจังสันนะครับ อ่าทางแอดเฮากะ สุดท้ายนี้นะครับ หวังว่าตัวเลข ที่ทางช่องเฮาเสนอไปนะครับ เอฟ ซี ทุกท่านก็คือสิแคปหน้าจอไว้นะครับกับเจ็ดสี่สองตัวพี่น้องตัวเลขมีที่มานะครับใกล้โค้งสุดท้ายทางช่องเฮา ก็สิไปตามหาแนวทางตัวเลขประกบคู่มาฝากพี่น้องนะครับ เอาสุดท้ายนี้ให้พี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านร่ำรวยเจริญรุ่งเรืองสู้คู่สู้คน สวัสดีครับ